โอ้สวัสดีค่ะ FC ดูสิคะฝนตกเมื่อคืนทั้งคืน มาเพิ่งหยุดเมื่อตะกี้ดู น้ำเต็มนะ เต็มสวนเลยค่ะ นี่ ดูสิร่องผักชี กลายเป็นร่องน้ำหมดแล้ว เมื่อปีที่แล้วตรงนี้เจ๊ปลูกหอมแดงนะคะ เพราะว่าเขาทำนานี่เขาปล่อยน้ำแต่ว่าจะท่วมแค่อาทิตย์เดียว เราก็จะไม่ว่ากัน เพราะปล่อยน้ำเข้านา แล้วบังเอิญเมื่อคืนนี้น้ำตรงนี้นะคือน้ำฝนนะคะ อย่าไปโทษเขาไม่ได้ นี่ จับจับจับแจ๊บเลยดู ท่วมเลยดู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  มิดเท้าเลย ดูสวนพริกเจ๊ เป็นสวนน้ำไปแล้ว แต่เจ้าพริกนั่นไม่ตายหรอกนะคะตะไคร้เดี๋ยว เจ๊ก็ต้องรีบมาถอนเอาหญ้าออกจากเบ้าตะไคร้ตะไคร้จะชอบนะคะ นี่พริก ดู ว่าเป็นสวนน้ำที่ไหนสวนหญ้าต่างหากดู หญ้าเต็มเลย นี่เบ้าพริกนะคะ นั่น ไม่รู้ว่าหญ้าหรือพริกค่ะเต็มไปหมดเจ๊มัวแต่ไปทำงาน ทำองุ่นอยู่ค่ะดูสวนพริกเจ๊ นี่มิดเลย <laughs> พริกคงร้องว่าช่วยด้วยแล้วค่ะแบบนี้ ดู น้ำท่วมสวนดูสิคะไหนเท้าเจ๊นี่ โอ้โหท่วมถึงนี้เลย เต็มยอดพริกบ่อยๆ ไม่เป็นไรหรอก พอตกแล้วมันก็หยุดแต่ถ้าตกทุกวันก็คงจะแย่ดู เดี๋ยวอันนี้ เราขายไม่ทันนะคะเราก็จะเอาไว้แบบนี้ เอาไว้เอาเมล็ดค่ะเพราะว่าเจ๊กลับบ้านไม่ได้พักนี้ ไม่เคยได้กลับบ้านค่ะ ดูพอฝนหยุดก็ อากาศดีนะคะดูบนภูเขาสวยมาก ดูฟูจิซังมองไม่เห็นเลย มีแต่เมฆหมอก ดู มีแต่เมฆหมอกเลย ดูพริกเจ๊นี่ นี่ บัวหิมะเริ่มใหญ่ นี่บัวหิมะใหญ่แล้ว มันสำปะหลังมัน5 นาทีนี่แหละ นี่ เล็กๆน้อยๆติดหรือเปล่าก็ไม่รู้เจ๊ก็เอา ไม่อยากให้ปลูกติดกันเนาะ เอาถั่วลิสงแซมมั่งตายมั่ง ปีนี้รู้สึกว่า ทำมันสำปะหลังตายเยอะค่ะ เพราะอากาศมันหนาวนานนะคะนี่ อันไหนแตกเยอะเจ๊ก็จะตัดออกไป ไปแต้มใหม่ รอดหรือไม่รอดไม่รู้ เจ๊ก็ทำของเจ๊ไป สารพัดสารเพ เดี๋ยวจะมาพรวนถั่วกันค่ะ นี่ สวย ไม่รู้อะไรตายเนี่ย นี่ สวยงาม เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ โหระพากะเพราเจ๊ใกล้ตัดได้เลย แต่ถั่วเนี่ย ถั่วหอมแดงมันทับหมดค่ะ ถั่วฝักยาว นี่อันนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดค่ะ แต่เรารอให้มันน้ำแห้งก่อน น้ำบนใบ อุ้ย นี่ นี่ถั่วไอ้พริกข้างบนนี่สวยอยู่ นี่มะเขือม่วง ออกลูกแล้วค่ะ จะปลูกให้ลูกสาวเอาไปส่ง หาค่าขนม นี่ อันนี้แฟงเราออกลูกแล้วนะคะ นี่ฟักแฟง แฟงออกลูกเยอะเลยหลายลูก สวย มันก็ออกมันทยอยออกโน่นออกมั่งนี่ออกมั่ง ปลูกผักก็ใช้ทุนเยอะนะคะ ผักบุ้งมันจะเริ่มแล้วนะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจ๊จะถ่ายให้ดูใหม่ ว่ามีอะไรมั่งที่มันออกไปถึงไหนต่อถึงไหนแล้ว ผักไทยในสวนเจ้วานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ